ทำไมแว่นด็อกเตอร์อายสาขาตลาดเก้าแสนถึงเลือกแนะนำเลนส์โปรเกรสซีฟในการแก้ไขปัญหาสายตาให้กับลูกค้าที่อยู่ในช่วงวัยอายุ 40 หรือน้อยกว่า 40 ปีเล็กน้อยนะคะ ก็เพื่อต้องการให้สามารถมองได้ชัดทุกระยะในเลนส์เดียวกันโดยไม่ต้องคอยถอดแว่นสลับไปสลับมานะคะ หรือมีแว่นหลายอัน เพราะคนวัย 40 หรือก่อน 40 ปีเล็กน้อยจะเริ่มมีอาการมองระยะใกล้ไม่ชัด กำลังการเพ่งของกล้ามเนื้อตาและเลนส์ตาเริ่มมีความยืดหยุ่นน้อยลง ซึ่งจะเกิดตามอายุหรือที่เรียกว่าสายตายาวตามวัยนั่นเอง ซึ่งสายตายาวตามวัยค่าสายตาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามอายุนะคะ ดังนั้นค่าสายตาระยะไกลและระยะใกล้จึงทำงานต่างกัน ทำให้มีปัญหาในชีวิตในการใช้งานการใช้สายตา ก็ไม่สะดวกนะคะ จึงแนะนำเป็นเลนส์โปรเกรสซีฟเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้ามากขึ้น สามารถมองทำงานระยะใกล้ได้ เวลาเงยหน้าขึ้นมา ก็จะไม่เวียนหัวไม่ปวดหัว ก็ยังมองเพื่อนร่วมงานในระยะไกลๆได้นะคะ สามารถพูดคุยกันได้ นี่คือข้อดีของเลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ ไม่ต้องมองลอดแว่นด้วยนะคะ สะดวกมากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะเลนส์โปรเกรสซีฟนอกจากจะช่วยให้มองชัดในทุกระยะแล้ว ก็ยังเป็นการควบคุมค่าสายตา ก็ยังควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อตาให้ลดการก้มเงยศีรษะ ป้องกันการปวดคอในการทำงานในระยะใกล้เป็นเวลานานๆนะคะ ใครสนใจข้อมูลดีๆ หรือสาระดีๆ สามารถเข้ามาปรึกษาที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขาตลาดเก้าแสน